ເກັບປາ ເກັບປາ
แกงกินอยู่
ມາ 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 ນີ້ກໍມາເກັບປາເນາະ ປາ ປາ ພິລຶກແທ້ປານີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍມາຊັ້ນ. ບໍລິເວນປາຫຼາຍໆ ປາໃຫຍ່ໆເນາະພີ່ນ້ອງ ດູດໜອງ ໜອງຢູ່ໜ້າທົ່ງນາເຂົາ. ໂອ້ ຫຼາຍບໍ່? ໂອ້ ປາບັກໃຫຍ່ເນາະຕອນ
ໂອ້ ກູວ່າຊິຈັບປາຄໍໃຫຍ່ມາກິນ เราเคย
ສອນນັ້ນແລ້ວນະ.
ເລັກມັນຕະກິນເຕົາ ມຶງ ມຶງບ້າບໍ່ ກູເຫັນເດ້
ປາຂາວເນາະ.
ນີ້ນະ ຈັບຄົນລະມື ປາສົດນະເທີ
ບໍ່ສົດບໍ່?
ປາລ້ຽງນະນີ້ ປາສົດນະ ເປັນແນວ
ມາຫຼາຍຂະໜາດ ເກັບປາຊ່ອຍກັນນີ້. ນ້ອງອີລໍ ນ້ອງອີລໍ.
ມີແຕ່ປາໄດ້ນີ້ ປາກວດ ປາສ້າງ ປາຂະແຍງເຮັດມືມຶງອະ
ມຶງເບິ່ງໃນແກງ
ປາ
ຫັ້ນເດ້ ໃຫ້ເດັກນ້ອຍ ຫ້ອງເດັກນ້ອຍ ບີ ບີ ຫານາຍໄຊມາດູ.
ວາດນີ້ແຫຼະ ເຂົາຕີກັນວາດ ໂອ້ ນັ້ນນີ້ລະວາດນີ້ເດ້
ຕີກັນເດ້ ໄອ້ສູບຄືໄປນະ
ເຕັມຖັງແລ້ວບໍ່ ພໍດີ ນີ້ຕົວນີ້ ຢູ່ໜອງອີລໍ บ้านกระดานเนาะ ตอนนี้กำลังโดดอยู่เนาะพี่น้อง กำลังโดดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ดูดปลาเนาะ เจ้าของโดด เก็บเว้ยเก็บ เก็บหอยมาก้อยนำเด้อ คือพอ
ลูกไปนะ ลูกจะเอาหน่ะผม มันเหยียบป้าผมเลย ลงไปยายเด้อ เหยียบปลาหน่อยอยู่นะบอกลง
คนเต็มเลยเนาะ
บ่นะ อามือปลาอยู่อ่ะ
ปลาบู
มาแล้วนะคุณครูจะเก็บ
โอ้ ข่าวแล้วเนาะปลาบู
แม่นเติมเติม โอ้โหอยู่โอ้โห
ทีมงานวัยรุ่น
เร่นเลย
เก็บปลาพะนะ
ท้ายตัวก็ขาว นี่บ่แข้งใหญ่นะ
โอ้ยมาบอกมึงจุบจ้า
พี่ดา
เด้ป้าเจ้าจิ
ดีจุดมือตัวเด้อ ยูทูบเบอร์เงย
โอ้ย
จ้า
ตายแล้วมึง
เด้ใช่โมเต้นและบัดดาบ จักใช่พอดอก
โอ้ไม่ต้องอะไรแห้งในฮัทด้วย แรงปั๊บ
ดูดอีกแล้วดูดอีกแล้ว น้องอีล้อไป น้องอีล้อน้องอีล้อ เป็นห่อ เออ ควายน้อยควายน้อย ควายน้อยตามหำเด้อ
ในชุดไหม
เล่งแห้งชื่อจำแล้วก็พอ
ป่าเนาะ นี่ซัมซุงกาแล็กซี่
เก็บปลาพี่น้องเชียบ
นี่ ປາລອຍຟ້າ ອືມ ຂຶ້ນວັນກັນແລ້ວເນາະ ไอ้น้องเฮาไป ออก คอยหน่อยตกแล้ว ปลาตอง เชื่อปลาใหญ่กิน
เห็นแล้วลางปลาฮะ
คนหลายหลายจุ่มคนเดียวกัน
ชี้ดู จับเอาอย่าจับไปดู จับเลยไม่ใช่
ผิดมึงติ โอ้ปลาเนาะ